เรื่องยาเสพติด เรื่องเหล้า เรื่องบุหรี่ สิ่งเหล่านี้ตระกูลเดียวกันทั้งนั้น กัญชงกัญชาอะไรก็ ถ้ามามองปัญหาตรงนี้นะ แก้ให้ตายก็ไม่จบ ต้องป้องกัน อย่ารอให้เกิด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกล้าดีวาไรตี้ รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับช่วงที่หนึ่ง ซีรีส์คำครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของเราค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้นำเสนอเรื่องราวข้อคิดค่ะ ที่เกี่ยวกับหัวข้อที่หลายๆคนในครอบครัวให้ความสำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการเลี้ยงดูลูกให้ห่างไกลยาเสพติด ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ ในยุคปัจจุบัน การเลี้ยงดูลูกนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่การดูแลเขาเติบโตเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องปลูกฝังความรับผิดชอบ และค่านิยมที่ดีให้กับลูกด้วยค่ะ เพื่อให้เขาสามารถต้านทานสิ่งยั่วยุต่างๆที่เข้ามาได้ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะได้เรียนรู้วิธีการป้องกัน เพื่อไม่ให้ลูกของเราหลงไปกับยาเสพติด วันนี้หลวงพ่อทัตตชีโวจะมาให้หลักคิดกับเราในเรื่อง เลี้ยงลูกอย่างไรให้ห่างไกลยาเสพติด รับรองเลยนะคะคุณผู้ชมได้ฟังคำสอนช่วงนี้ของรายการแล้ว คุณผู้ชมจะสามารถเลี้ยงดูให้เขาดูแลตัวเองให้ห่างไกลยาเสพติดได้อย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
รักษาสุขภาพของตัวเองให้เป็นก่อน ถ้ารักษาสุขภาพกายเป็นสุขภาพจิตเป็นแล้วก็ของพวกนี้มันมาไม่ถึงเราหรอก นี่พูดในฐานะที่หลวงพ่อเองก็ไม่ใช่ลูกมหาเศรษฐีมาจากไหน ก็เป็นลูกชาวบ้านธรรมดา การศึกษาก็มา ตั้งแต่ชั้นประถมก็อยู่โรงเรียนวัด มัธยมก็โรงเรียนวัด อ๋อ สมัยโน้นมีมเจ็ดมแปดโน่นโน่นโน่น มาเรียนที่เตรียมอุดมศึกษา ถามว่าเมื่อวัยเด็กวัยรุ่นเคยแอบไปทำไอ้สิ่งไม่ค่อยดีบ้างไหม เคย เคยไปลองกินเหล้า เคยไปลองสูบบุหรี่ แต่ว่ากัญชานี้ไม่เคยไปสูบ แต่ไอ้ที่เขาแกงใส่อาหารกินเหมือนกัน แต่ทั้งหมดนี้อยากรู้อยากลองตามเพื่อนไปแค่นั้นเอง ทำไมไม่ไปติดงอมแงมเหมือนอย่างกับเขา เพราะที่ครอบครัว มีงานให้ทำ ตรงนี้ฝากเอาไว้ ไอ้ที่ไปติดงอมแงมไอ้โน่นไอ้นี่ ส่วนมากที่บ้านไม่มีงานให้ทำ งานอะไรไม่ต้องมาก ลูกทุกคน เด็กทุกคนต้องฝึกให้ทำงาน งานอะไร งานดูแลตัวเอง เคี่ยวเข็นให้ทำให้ดี เด็กจะไม่มีเวลาไปวุ่นวายทำเรื่องเหล่านั้น ที่ไม่เหมาะไม่ควร งานอะไรมั่ง เริ่มต้นด้วยดูแลความสะอาดร่างกายตัวเองให้เป็น ตั้งแต่ปลายผมยันฝ่าเท้านั่นแหละ มีเรื่องที่จะต้องดู ต้องทำ ทำความสะอาดให้เป็นอยู่เยอะ คุณพ่อคุณแม่จะเข้าใจถ้าพูดอย่างนี้ อาบน้ำไม่เกลี้ยง กว่าจะอาบน้ำเกลี้ยงไม่ง่าย แปรงฟันไม่เป็น กว่าจะแปรงฟันเป็นไม่ง่าย แคะหูล้างหูไม่เป็น กว่าจะเป็นไม่ง่าย ล้างมือล้างเท้าไม่เป็น ฝึกให้เป็นซะ ไม่งั้นไม่ง่าย ยังไม่พอ กินข้าวแล้ว ถ้วยจานสอนให้ล้างให้เป็น อย่าให้คนใช้ล้าง นี่เขาทำความสกปรกขึ้นมาเอง เขาต้องล้างเอง คุณอึคุณฉี่เข้าส้วม คุณทำต้องทำด้วยตัวเอง เพราะคุณทำให้มันสกปรก ยิ่งได้ข่าวว่า ลูกหลานกษัตริย์เมืองอังกฤษ เขาก็สอนลูกให้เขาล้างส้วมเองนะ นี่เป็นตัวอย่าง เมื่อเวลาอย่างนี้ถูกใช้ถูกต้องอย่างนี้ สิบนิ้วของเขาจะเป็นสิบนิ้วศักดิ์สิทธิ์ ว่าหยิบอะไรแล้วเขาจะสำเร็จหมด เพราะเขาได้ทำสิ่งที่เขาควรจะต้องทำ แล้วเขาจะไม่ไปคว้าเหล้ามาดื่ม คว้าบุหรี่มาสูบ กัญชงกัญชา ของพวกนั้นเอามาเสพ ฝึกลูกตรงนี้ แล้วไม่ต้องเสียใจวันหลัง ไอ้ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่เตะพ่อเตะแม่ไม่มี เพราะเลี้ยงแบบลูกคน ลูกคนเขาเลี้ยงกันอย่างนี้ ให้ดีกว่านั้น ก่อนนอนพาลูกสวดมนต์ไหว้พระ แม่สอนลูกนะ นี่ลูกกราบเท้าพ่อซะดีๆ เอาตั้งแต่เล็กเลย ว่าพ่อเหนื่อยนะ กว่าจะหาเงินมาเลี้ยงบ้านเลี้ยงลูก เพราะนั้นกราบเท้าขอบคุณพ่อซะ เหล่านี้เป็นต้นพ่อก็สอนลูกนี่แม่อุ้มท้องกว่าจะเองจะอยู่ในท้องกว่าจะเอาเองโตมาถึงวันนี้แม่เหนื่อยนะกราบซะ แล้วทั้งหมดนะ กราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือกราบพระที่โต๊ะหมู่นะนี่ องค์นี้สอนให้รู้จักคิดเพราะฉะนั้นกราบงามๆทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก ฝึกลูกอย่างนี้ทั้งบ้านฝึกอย่างนี้ ไม่ต้องไปห่วงหรอกเหล้าบุหรี่กัญเชียงกัญชามันไม่โง่ไปทำอย่างนั้นหรอก ฝากเป็นข้อคิด
วิธีการเลี้ยงลูกให้ห่างไกลยาเสพติด โดยการปลูกฝังความรับผิดชอบและสุขนิสัยที่ดีตั้งแต่ยังเล็ก หนึ่ง สอนให้รักษาสุขภาพ ฝึกให้ลูกดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจของตนเอง เช่น ดูแลความสะอาดร่างกาย แปรงฟัน ล้างมือ และล้างจานชามของตนเอง ซึ่งจะช่วยให้เด็กมีระเบียบวินัยและไม่มีเวลาว่างไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดี สอง มีงานให้ทำพ่อแม่ควรให้ลูกมีหน้าที่ในบ้าน เช่น ทำความสะอาดสิ่งของที่ใช้เอง เพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบ และไม่ว่างพอไปสนใจสิ่งที่ไม่ดี สาม สอนการไหว้พระ สวดมนต์นั่งสมาธิ และสอนให้เคารพพ่อแม่ เพื่อเสริมสร้างจิตใจที่ดี มีความกตัญญูรู้คุณ สี่ สอนความรับผิดชอบตั้งแต่เล็ก ฝึกความรับผิดชอบตั้งแต่วัยเยาว์ ทำให้เด็กเติบโตมาอย่างมีสติ และไม่เสี่ยงไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด สำหรับข้อคิดธรรมะเรื่องเลี้ยงลูกอย่างไรห่างไกลยาเสพติด ที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้เมตตามาให้หลักคิดกับเรา ว่าสิ่งสำคัญค่ะ คือการปลูกฝังความรับผิดชอบ และวินัยให้ลูกตั้งแต่ยังเล็กนะคะ เริ่มจากการสอนให้ลูกค่ะ รู้จักดูแลร่างกายของตัวเอง และจิตใจนะคะ รู้จักทำงานบ้าน รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ นอกจากนี้นะคะ ต้องสอนให้ลูกค่ะ รู้จักเคารพพ่อแม่ รู้จักกราบไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ จะเสริมสร้างจิตใจของเขาให้มั่นคง และปลูกฝังคุณธรรมที่ดีค่ะ จะเป็นเกราะป้องกันให้เขาไม่หลงไปกับสิ่งเสพติด หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ ในการที่จะปลูกฝังลูกหลานให้ห่างไกลยาเสพติด เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ สำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ เราได้รับเกียรติจากบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ที่ท่านจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ได้ธรรมะจากครูบาอาจารย์ ได้แรงบันดาลใจในการเดินตามเส้นทางการสร้างบารมี ได้ธรรมะจากหลวงพ่อในเรื่องการฝึกตนผ่านคำสอนครู จากเด็กดี V Star สู่ชีวิตบรรพชิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
หลวงพี่เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกติทั่วๆไปเลย ไม่ได้มีความวิเศษวิโสอะไรเรียนก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ แต่มีจุดเปลี่ยนครั้งหนึ่งที่หลวงพี่ได้ไปพบกับหนังสือสองเล่มชื่อหนังสือว่าลองดีกับลองดู หนังสือสองเล่มนี้เล่าถึงการนั่งสมาธิแล้วก็การฝึกฝนตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยสมาธิและกิจวัตรประจำวันก็มีบุคคลสองบุคคลที่อยู่ในหนังสือที่คอยให้คำแนะนำหลวงพี่ก็ไม่รู้จักว่าคือใครนั่นก็คือคนหนึ่งชื่อว่าคุณครูไม่ใหญ่คุณครูไม่ใหญ่เราก็จินตนาการว่าเอ๊ะครูคนนี้น่าจะตัวเล็กๆนะ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณครูไม่เล็กเราก็คิดว่าน่าจะเป็นคุณครูที่เออน่าจะตัวใหญ่ๆเป็นการจินตนาการของเด็กไป แต่พออ่านเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บ คุณครูสองท่านนี้มี character ที่ต่างกันคุณครูท่านหนึ่งสอนเกี่ยวกับเรื่องการหยุดใจ แต่ครูอีกท่านหนึ่งสอนเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาตนจากภายในนั่นหมายจากความว่าไงสองท่านนี้มีวาทะที่แตกต่างกันแต่คล้อยตามไปในเรื่องเดียวกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นที่หลวงพี่รู้จักหลวงพ่อทั้งสองโดยที่ไม่รู้จักหน้าเลยผ่านหนังสือสองเล่มคือลองดีกับลองดู อ่านมาเรื่อยๆก็เลยมารู้ว่าอ๋อคุณครูสองท่านนี้คือ หลวงพ่อทัตตชีโวแล้วก็หลวงพ่อธรรมชโยท่านสอนเรื่องนี้หลวงพี่ก็เลยติดตามผลงานของท่านด้วยการมาเข้าร่วมโครงการเด็กดี V Star ตั้งแต่อายุสิบสองปีจนได้ทำกิจกรรมต่างๆทั้งเรื่องของโครงการความดีสากลโครงการกฐินสำริดเด็กดี V Star แล้วก็อยู่ชมรมพุทธเรื่อยมาจนได้มาบวชณจนถึงปัจจุบันนี้จ้ะตอนนั้นหลวงพี่ก็ได้รับบุญเป็นประธานชมรมเด็กดี V Star เนาะ ก็ได้พาเพื่อนๆมาวัดพระธรรมกายได้ทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียนเป็นโครงการโรงเรียนต้นแบบ ฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้เพื่อนๆในโรงเรียนเนี่ยทั้งหมดเลยทำความสะอาดห้องเรียนของตัวเอง ให้ขัดโต๊ะให้หมดทุกตัวให้ขัดเก้าอี้ให้หมดทุกตัวเพื่อให้จะได้อยู่ได้สะอาดแล้วก็มีความเป็นระเบียบเอาแค่เบื้องต้นสองอย่างเนี่ยกลายเป็นว่าหลวงพี่ได้ รับรางวัลหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนี้แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยมีจุดเปลี่ยนทางด้านผลการเรียนนะ พฤติกรรมก็ดีขึ้นด้วยเป็นการทำให้หลวงพี่เนี่ยรู้สึกว่าโครงการของหลวงพ่อเนี่ยมีประโยชน์มากๆแล้วก็ได้สานต่อกิจกรรมของหลวงพ่อในโรงเรียนมาด้วยจ้ะโครงการห้องเรียนต้นแบบก็ได้มีกิจกรรมกฐินสำริด เด็กดี V Star ณตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังเป็นเด็กยังไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทำอะไรต้องไปขอใครต้องไปปรึกษาใครแต่ว่าเรามีใจอยากที่จะเป็น ประธานกฐินอยากจะให้วัดในจังหวัดของเราเนี่ยไม่ร้าง ได้รับผ้ากฐินหมดทุกวัดแล้วก็ไปเฟ้นหาวัดไหนไม่มีเจ้าภาพทอดกฐิน แล้วก็วัดนั้นกำลังเป็นวัดที่กำลังพัฒนา แล้วก็ไปช่วยร่วมด้วยกับชาวบ้าน เริ่มต้นเนี่ยไปขอแรงชาวบ้านเขานะจ๊ะบุกเดี่ยวเลยไปขอแรงไปขอความร่วมมือแล้วก็ไปชวนเขามาทำกิจกรรม แล้วก็ชวนเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนหนองฉางวิทยานี่แหละไปร่วมกันพัฒนาวัดจนกลายเป็นกิจกรรมดีเด่นไปเลยจ้ะหลังจากนั้นหลวงพี่ก็ได้มาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้พบกับชมรมพุทธศาสตร์สากลในมหาวิทยาลัย ตอนนั้นก็ได้ปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องของการบวชเนาะหลวงพี่ก็รู้สึกว่าชีวิตของความเป็นพระเนี่ยคือความสงบ ไม่ได้ต้องหาความสุขเหมือนอย่างชาวโลกเขาทั่วไปหาความสนุกไปวันๆ แต่ความสุขของความเป็นพระคือความสงบนิ่งจ้ะ เห็นว่าประโยชน์ตรงนี้ดีที่สุดก็เลยได้เข้ามาบวชอยู่ในวัดพระธรรมกายอยู่ใต้ร่มโพของหลวงพ่อจ้ะมีครั้งหนึ่งจ้ะ มีเพื่อนๆได้ติดต่อนะเป็นเพื่อนๆต่างมหาวิทยาลัยได้ติดต่อเรามาว่าเอ๊ะมีความรู้พอที่จะไป ตอบเขาได้ไหมว่าทำไมวิชาพุทธศาสนาเนี่ยถึงไม่จำเป็นอยู่ในหมวดของการศึกษาอยู่ในการศึกษาไทยทีนี้มีคนตั้งวาทะอย่างนี้ปุ๊บ ในนามที่หลวงพี่เนี่ยได้เป็นประธานชมรมพุทธในมหาวิทยาลัยก็รู้สึกอยู่ไม่สุขจ้ะ ก็เลยอยากจะไป ตอบเถียงนะอ่าใช้การใช้ใช้คำว่าให้ความรู้เพิ่มเติม โดยมีช่องไทย พี บี เอส เนี่ยมาติดต่อ โดยที่มาขอสัมภาษณ์ว่าทำไมคุณถึงเห็นด้วยกับการที่มีวิชาพระพุทธศาสนาอยู่ในหลักสูตร ของการศึกษาไทยก็เลยไปบอกเขาว่า วิชาพุทธศาสนามันมีข้อดีนะ วิชาอื่นๆเนี่ยมันคือการพัฒนาศักยภาพจากทักษะของรอบตัวแต่วิชาพุทธศาสนาเนี่ยเราเป็นวิชาที่มองย้อนกลับมาในตัว มองหาภายในคือความสงบนิ่ง มองหาประวัติของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระสาวกเราจะได้มีตัวอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตตัวอย่างเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นตัวอย่างในวรรณคดีไทยรามเกียรติ์มีพระลักษมณ์พระรามอย่างตัวอย่างในพุทธศาสนาก็มีพระพุทธเจ้ามีพระสาวกมีพุทธสาวิกาตัวอย่างเยอะแยะมากมายทีนี้แหละเราต้องการให้วิชาพุทธศาสนาอยู่ต่อจ้ะ คนยุคต่อไปจะได้มีพระพุทธศาสนาใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปได้จ้ะ
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์ค่ะ เราได้รับเกียรติจากพระอาจารย์อุทาน จิตตนาโค พระอาจารย์ ศูนย์อบรมบุคลากร สำนักเผยแผ่ วัดพระธรรมกาย ที่ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตและธรรมะที่ได้จากครูบาอาจารย์ ผ่านหนังสือสองเล่มที่เป็นจุดเปลี่ยน นั่นก็คือ ลองดีและลองดู เล่าถึงการฝึกสมาธิและการพัฒนาตนเอง โดยมีคุณครูสองท่านค่ะ ที่ให้คำแนะนำผ่านหนังสือ ก็คือหลวงพ่อธรรมชโย และหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ที่ทำให้พระอาจารย์ค่ะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดี V Star และทำงานเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมในโรงเรียน และวัดในชุมชนค่ะ ต่อมาเมื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย พระอาจารย์ก็เข้าร่วมชมรมพุทธศาสนาสากล และก็ได้ตระหนักถึงความสงบในชีวิตพระ จึงตัดสินใจบวช หลังจากจบการศึกษานะคะ เพื่อสานต่ออายุพระพุทธศาสนาต่อไป ต้องขออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ด้วยนะคะ สาธุ ในครั้งหน้าค่ะ เรายังมีเรื่องราวการสร้างบารมีจากพระอาจารย์กันต่อ ห้ามพลาดนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการกล้าดี Variety เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการกล้าดี Variety ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ